แผนลับสลัดเมียตอนที่ 32 คนโดนขโมยจูบก็รู้สึกแบบเนี้ย ด้านชิงหลง ในรอบหลายปีที่ผ่านมา นี่เป็นครั้งแรกที่เราต้องมาประชุมกันแบบนี้ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆอีกแล้ว เพราะสิ่งที่ไอ้เกาจะทำมันก่อการร้ายเลยนะ มันเริ่มโปรเจกต์ของพ่อมันจริงๆ แล้วดูเหมือนจะเริ่มไปได้เยอะแล้ว นี่คือภาพทั้งหมดที่ถ่ายได้ ผมเปิดภาพขึ้นหน้าจอโปรเจคเตอร์ แต่ดูเหมือนหมอของเราจะมีท่าทีตกใจไม่น้อย ถ่ายมาแค่นี้ ใครมันจะไปรู้อะไร หมอประจำบ้านยังคงมองอย่างพิจารณา แต่ดูเหมือนมันก็หัวเสียไม่น้อย อยากได้มากกว่านี้ แกคงต้องไปถ่ายเองแล้วอีหมอ มันเรียกฉันว่าด็อกเตอร์หลี่ แกพอจะรู้จักคนนี้ไหม ถ้าไม่รู้จักก็ได้โปรดหาข้อมูลให้ฉันด้วย ผมหาเองมันจะไปดีเท่าให้คนในหาได้ยังไง ไม่ต้องหา ไอ้หลี่ถัง มันมีชื่ออยู่แล้วในเรื่องไวรัสวิทยา มันจบมาทางนี้โดยเฉพาะ เฮ้ย ฉันเคยเจอมาหลายครั้งตอนเรียนโทด้วยกัน พวกด็อกเตอร์สติแตก คลั่งไคล้พวกอะไรที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เหมือนแก ผมไม่ได้คลั่งไคล้สักหน่อย ผมไม่ได้อยากจะเจอกับพวกมันด้วยซ้ำ แต่รู้สึกว่าตั้งแต่มีเมีย อาการก็ดีขึ้นในระดับหนึ่ง อย่างน้อยๆ ผมก็จับเมียผมได้ แสดงว่ามันมีความเป็นไปได้ ที่มันจะทำให้คนป่วย เพื่อที่ตัวเองจะได้รักษาใช่ไหม ป้าของผมถามขึ้น เอาจริงๆ ผมไม่ได้ตื่นเต้น และไม่สนใจด้วยว่ามันจะทำอะไร ผมไม่ได้มีหน้าที่ปกป้องใคร ไม่เกี่ยวข้องกับผม แต่จะให้แผนของมันสำเร็จ นักท่องเที่ยวก็คงหายแน่ๆ อันนี้กระทบผมโดยตรง เปิดโรงแรมไม่มีคนมาพัก พนักงานที่ต้องดูแลอีกเป็นพัน สายป่านจะยาวแค่ไหนก็คงไม่พอ แบบนี้บริษัททัวร์ของเรารับผลกระทบแบบเต็มๆแน่ๆเลยครับ ชินเอ่ยขึ้นเมื่อคิดถึงสิ่งที่มันกำลังจะเกิด ใช่ แกอยู่ไม่ได้ ฉันก็อยู่ไม่ได้ ไอโทล่าก็อยู่ไม่ได้ ความน่าเชื่อถือมันเป็นหัวใจหลักของธุรกิจเรา เกาะนี้ไม่ได้เล็ก ที่ดินของที่นี่แพงพอๆกับฮ่องกง เพราะมันมีจำกัด มันจะเป็นยังไง ถ้าคนกลัวเชื้อโรคและเทขายทิ้ง ที่นี่จะวุ่นวายไม่น้อยเลย ก็ตามนั้น ประชุมแค่นี้แหละ ฉันไม่อยากจะรักษาใครอีกแล้ว ฉันฟังไปก็ไม่ได้อะไร แล้วจู่ๆหมอประจำบ้านของผมก็ลุกขึ้นเดินหนีไปเลย ทำตัวเป็นเด็กมีปัญหาไปได้ หนีไปแล้วสิ เรื่องนี้เฮียจะจัดการเองใช่ไหม โทล่าเดินมาแตะไหล่ของผม ให้ไอชินจัดการ ฉันไม่ค่อยถูกกับเชื้อโรคเท่าไหร่ ผมยื่นเอกสารทั้งหมดให้คนเป็นน้องเขย จนป้าของผมต้องเอ่ยชม <laughs> ไอ้ทุเลศ ด้านเล ผมถูกอัญเชิญมารักษาคนขี้เหวี่ยงอีกครั้ง ของขวัญแทนคำขอโทษมากมาย ถูกนำมาเป็นของกำนัน เฮ้ย ผมรับปากคุณลิลี่ไว้ ยังไงผมก็ต้องไปอยู่แล้ว ไม่เห็นจะต้องทำแบบนี้เลย คุณหมอครับ คุณหมอให้พวกเขาลุกขึ้นไปไม่ได้หรือครับ แบบนี้ลูกบ้านไม่กล้าเข้าคอนโดกันพอดี นิติบุคคลของคอนโดเดินมาหาผมจนผมต้องรีบวิ่งไปหน้าคอนโด อะไร ไม่ใช่แค่ของขวัญที่อยู่ตรงนี้เหรอ เมื่อเดินออกมาถึงหน้าคอนโด ชายฉกรรจ์มากมายต่างคุกเข่าอยู่หน้าคอนโด ชายที่ผมไม่รู้จักด้วยซ้ำ เขา จะมาทำไมเนี่ย เอ้ย ไอ้พวกงี่เง่า ป้าย เสียงตะโกนของคนที่นั่งคุกเข่าทำให้ป้ายไวนิลขนาดใหญ่ถูกกางออก ป้ายที่เขียนเอาไว้ว่า ขอโทษจากใจ แล้วลงชื่อตัวเล็กๆ เล็กจนแทบจะมองไม่เห็น ว่าชิงหลง ถ้าจะเล็กแบบนี้ไม่ต้องเขียนมาก็ได้ เฮ้ย รู้สึกผิดจริง ทำไมไม่มาด้วยตัวเอง ส่งลูกน้องมาทำไม แบบนี้รู้สึกผิดไม่จริงนี่นา คุณหมอหายโกรธท่านชิงหลงเถอะนะครับ ไปกับเราเถอะครับ ถ้าไม่ไปพวกเราต้องแย่แน่ๆ ได้โปรดเถอะครับ แล้วชายฉกรรจ์มากมายที่คุกเข่าอยู่หน้าคอนโด ก็ก้มหัวคำนับพร้อมๆกัน สร้างความตกใจให้ผมจนต้องถอยหนี ไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้ บอกเขาถ้าว่างผมจะไปเอง ไปกับเราเถอะครับ ได้โปรดเถอะครับ อะไรกันคนบ้านนี้ทำอะไรกันธรรมดาไม่เป็นงั้นเหรอ ผมจะเดินไปทางอื่น ก็คิดว่าเราคุยกันเรื่องนี้รู้เรื่องแล้ว แต่กลับถูกชายฉกรรจ์หน้าโฉด วิ่งมาคุกเข่าต่อหน้าผมอีกครั้งเฮ้ยจะต้องไปตอนนี้สินะ ผมจะขับรถไปหาเขาตอนนี้แหละ พอใจไหม ณ บ้านชิงหลง คุณชอบการขอโทษของผมไหม ชายคนที่พูดไม่ยอมมองผมด้วยซ้ำ เขาเป็นคนยังไงกันแน่เนี่ย ผมไม่ชอบ แต่ที่ผมมา เพราะผมชอบข้อเสนออื่นมากกว่า ผมมีข้อแม้ ถ้าคุณเหวี่ยงแบบเดิมอีก ผมจะหยุดการรักษาทันที ผมพูดขนาดนี้ แต่คู่สนทนาของผมกลับมองไปที่หญิงสาวสองคน ที่หัวเราะคิกคัก แล้วยิ้มบางๆออกมา เขาฟังที่ผมพูดบ้างไหมเนี่ย ผมตัดสินใจอะไรผิดไปหรือเปล่า ขอบคุณที่ชอบการขอโทษของผม เริ่มการรักษาเลยไหม หมอพอจะทราบไหมว่าประมาณกี่เดือน ภรรยาของผมจะมีอาการแพ้ท้อง แล้วคนหน้ามึนก็หันมาถามผมเอาเสียดื้อๆ ประมาณไตรมาสแรกถึงไตรมาสที่2แล้วแต่คนนะครับ งั้นผมจะหายให้ได้ภายใน1 เดือน เอาจริงๆ โลกนี้ไม่มีอะไรที่ผมทำไม่ได้ แล้วคุณชิงหลงก็ถอดถุงมือของตัวเองออก เพื่อเตรียมพร้อมที่จะรักษา แต่แค่เมียท้องทำให้เขาตั้งใจได้ขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ที่ผ่านมา ผมรักษาเขามาแล้วครึ่งปีไม่ได้อะไรเลย ก็อย่างว่าล่ะนะ OCD จะรักษาได้ ผู้ป่วยต้องเต็มใจที่จะเปลี่ยนมันด้วยตัวเอง ขอให้ครั้งนี้เขาตั้งใจจะรักษามันจริงๆ ไม่งั้นมันจะเสียเวลาผม โรคนี้จะรักษาได้ผู้ป่วยจะต้องมีใจรักษาด้วยตัวเองนะครับเผชิญกับสิ่งที่เป็นด้วยตัวคุณเองถ้าคุณไม่เต็มใจจะรักษาหมอเก่งแค่ไหนก็รักษาคุณไม่หายผมหวังว่าครั้งนี้ผมจะไม่เสียเวลาฟรีเริ่มจากวางมือลงบนโต๊ะดีไหมครับคุณยกมือไม่สัมผัสอะไรแบบนี้มันก็ไม่ช่วยอะไร ผมบอกคนที่แม้จะถอดถุงมือแต่ก็ไม่ยอมสัมผัสกับอะไรเลยแบบนี้เดือนหนึ่งก็คงยากแล้วสิ ผมต้องถอนหายใจมองคนที่วางมือบนโต๊ะด้วยสีหน้ายากลำบาก ผมมองคนที่วางมือลงบนโต๊ะด้วยสีหน้าที่ยากลำบากแล้วอดจะยิ้มออกมาไม่ได้ <laughs> ยอมจริงๆด้วย ของในบ้านนี้มันก็แค่ระดับเบสิกคุณเคยสัมผัสมันอยู่แล้ว ลองพาไปปลูกต้นไม้ดีไหมนะเก็บขยะจับแมลง <laughs> ผมรู้สึกสนุกพิลึกเลย แล้วยังไงต่อ เสียงของคนที่จับโต๊ะถามถึงขั้นต่อไปที่เขาจะต้องทำ ต่อจากครั้งที่แล้วดีไหมครับ แต่ครั้งนี้ผมไม่อยากให้คุณเอาขยะใส่ถังแล้ว ผมอยากให้คุณแยกขยะในถังรีไซเคิลแห้งเปียกและอันตรายไหนคุณช่วยแสดงความตั้งใจให้ผมดูหน่อย ประโยคของผมทำเอาว่าที่คุณพ่อตาโตเป็นไข่ห่านแน่นอนครั้งที่แล้ว เป็นขยะที่ผมตั้งใจทำให้เขาเป็นแค่ขยะแห้งๆแต่ครั้งนี้มันเป็นขยะจริงๆ ไอ้เกณฑ์ ไปเอาถังขยะมา เสียงทุ้มต่ำที่เต็มไปด้วยความสั่นบ่งบอกถึงความลำบากใจแต่ผมกลับสะใจอย่างบอกไม่ถูก จะมีใครรู้บ้างภายใต้ท่าทีเคร่งขรึมเย็นชาเขาจะกลัวสิ่งที่มองไม่เห็น ถังขยะถูกนำมาไว้เบื้องหน้าชายหนุ่มผู้ยิ่งใหญ่ที่ตอนนี้มีอาการหน้าถอดสีมือสั่นละลัวไปหมดอาการชะงักของคุณชิงหลงทำให้เรากั้นหายใจลุ้นไปพร้อมๆกัน ไม่เว้นแม้แต่คุณลินลินที่แอบดูอยู่ห่างๆเพราะเหตุการณ์ครั้งที่แล้วมันเกิดขึ้นจากการหึงหวงจนขาดสติการกันเธอเอาไว้ให้ห่างคงเป็นผลดีต่อการรักษา เริ่มจากขยะรีไซเคิลดีไหมครับ ผมบอกให้คนที่เอาแต่มองเริ่มสักที ทำไมฉันต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย รู้ไหมในของพวกนี้มันมีเชื้อโรคมากแค่ไหนอีขยะแขยงชีวิตจริงใครเขามานั่งคุ้ยขยะกันบ้าง คนที่กำลังหาของในขยะเขี่ยไปบ่นไปแต่นิดเดียวก็ชักมือขึ้นแล้วแบบนี้จะได้สักชิ้นไหมเนี่ยผมได้แต่กรอกตาไปมาแล้วล้วงมือเข้าไปในถังขยะหยิบขึ้นมาเป็นตัวอย่างให้คุณชิงหลงดู ว่าแค่เลอะมันไม่ตาย ถึงตาคุณแล้ว อีคุณเป็นหมอจริงปะเนี่ยเอาเถอะแค่ทำทำมันไปก็จบสินะ ผมมองคนที่หยิบขวดแก้วกระป๋องน้ำอัดลมขวดพลาสติกขึ้นมาจากถังขยะใช้คำว่าเขี่ยมันขึ้นมาดีกว่าจะจับเต็มมือยังไม่กล้าเลยเมื่อขยะรีไซเคิลถูกนำขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะขยะทั่วไปและขยะอื่นๆก็ตามมา แยกให้หมอด้วยสิครับคนไข้ คำขอของผมทำให้ผมเองต้องหลีตามองขยะบนโต๊ะเพราะขยะบ้านเขา มีทั้งระเบิดมือปืนลูกกระสุน เดี๋ยว นี่ไปเอาขยะที่ไหนมา อ๋อ อันนี้ผมแอบมีเอาไว้เมื่อคืน ไม่รู้จะเอาไปไว้ที่ไหน เลยโยนส่งไป หวังว่าผมคงจะไม่ได้ใช้ บอกเลย ถ้าใครยุ่งกับเมียผม มันอาจจะโป้งป้างขึ้นมาได้ง่ายๆ อันนี้คือขู่ผมอยู่ใช่ไหม ผมมารักษาให้เขาทำไมเนี่ย คนที่แยกขยะ แยกไป พูดไป จัดของไป ผมเพิ่งจะสังเกตว่านอกจากกลัวเชื้อโรคแล้ว เขายังมีความเจ้าระเบียบที่เห็นได้ชัด ทุกอย่างบนโต๊ะ แม้จะเป็นขยะ แต่เขาก็จัดระเบียบวางมันแยกเป็นชนิดอย่างดี ไม่ได้ มันต้องแบบนี้สิ คนที่จัดขยะแบบไม่พอใจสักที จัดกลุ่มวางมันอย่างเป็นระเบียบมากๆ บางทีเขาอาจจะลืมไปว่านี่คือขยะ <laughs> เก่งจังเลยนะคะเฮีย ฉันภูมิใจในตัวเฮียมากๆ เสียงคนที่ปรบมืออยู่ห่างออกไปทำให้คุณชิงหลงมีท่าทีพอใจในผลงานของตัวเองมากขึ้นไปอีก แม้เขาจะไม่ได้ตอบอะไรคนเป็นภรรยา แต่สีหน้าเขามันฟ้อง คนไข้บางคนต้องการการขับเคลื่อนด้วยแรงกดดัน แต่บางคนก็ต้องขับเคลื่อนด้วยกำลังใจ แต่ไม่ว่าทางไหน ถ้ามันทำให้เราเดินไปข้างหน้า ไม่อยู่กับที่ มันก็ดีทั้งนั้น ฉันแยกเสร็จแล้ว พอใจแล้วใช่ไหม ครับ เก็บใส่ถังด้วย ผมยิ้มให้คนไข้ที่ตอนนี้ยกคิ้วสูงใส่ผมด้วยความไม่พอใจ ก็คงประมาณนี้แหละนะ ขอเอาคืนครั้งที่แล้วหน่อยเถอะ คุณทำให้ผมหงุดหงิดคุณจริงๆ แม้ครั้งนี้จะทำได้ดีก็เถอะ ดาลิลี่ ฉันกับเจหลิน ออกมาจัดการเรื่องที่อยู่ของสมาชิกใหม่ เพราะไม่อยากรบกวนการรักษาของเฮียหลงกับคุณหมอ ตอนนี้เฮียหลงรับอุปถัมภ์พวกวูฟเข้ามาอยู่ในบ้าน ทำให้เจหลินต้องเข้ามาจัดการ เรื่องที่พักอาศัยแทนตามความเหมาะสม อาลี ไม่รู้ทำไม เจเหนื่อยจังเลย เจหลินมีอาการเซเหมือนคนหน้ามืด แต่พอฉันจะเข้าไปประคอง เฮียหลงที่มาจากไหนก็ไม่รู้ วิ่งเข้ามาประคองคนเป็นภรรยาตัดหน้าฉันไปเลย มาจากไหนกันล่ะเนี่ย เหนื่อยแล้ว เธอควรจะไปพักหน่อย ออกมาวิ่งจนหมดแรงแบบนี้ ใช้ได้ที่ไหน เฮีย ขอโทษนะคะ ที่จัดการอะไรตามอำเภอใจ แต่เห็นเฮียกำลังยุ่งอยู่ เลยคิดว่าที่พักแค่นี้ฉันก็น่าจะจัดการได้ เจหลินพูดกับคนเป็นสามี พอสองคนนี้รักกันก็ไม่เคยสนใจคนรอบข้างเลยเนอะ ว่าจะโดนมดกัดไหม หวานไป ก็ไม่เห็นจะมีอะไรไม่ดี หน้าของเธอตอนนี้อิดโรยมากเลย นอนสักหน่อยดีไหม อยากจะอุ้มเธอเข้าบ้านไปนอนนะ แต่รู้สึกว่ามือของตัวเองไม่สะอาดเลย ขนาดล้างมาเป็น10 รอบแล้วนะเนี่ย เฮียหลงโชว์มือที่ไร้ถุงมือ มือที่ไม่กล้าที่จะสัมผัสอะไรเลย เพราะไม่มั่นใจในความสะอาดของมือตัวเอง ล้างไป10 รอบแล้วงั้นเหรอ สะอาดไปถึงดาวอังคารแล้วมั้ง เจหลินเอามือของคนเป็นสามีมาแนบแก้มเอาไว้ด้วยรอยยิ้ม เห็นไหม ไม่เป็นอะไรเลย ไม่รังเกียจเหรอ ไม่มีคำตอบใดจากปากเจหลิน มีแต่รอยยิ้มและหัวที่ส่ายเบาๆ จ้า รักกันให้โลกลืม ว่าแต่เฮียอยู่นี่ แล้วหมอล่ะ ทำไมไม่ออกมาด้วย ฉันพยายามจะมองหาคนเป็นหมออยู่นาน ก็ยังไม่เห็นแม้แต่วี่แวว ฉันเลยเดินตามพี่สาวและพี่เขยเข้ามาในบ้าน แต่ก็ไม่เห็นแม้แต่วี่แววของหมอเลย แล้วหมอเลล่ะคะ คำถามของเจหลินเหมือนถามแทนใจของฉันเลย หมอบอกว่าห้องเก็บของของเรามันน่าตื่นเต้นจังเลย น่าจะมีอะไรที่ช่วยรักษาเฮียได้ เฮียก็เลยให้หมอไปรอในนั้น แต่เฮียดันนึกได้ว่า อ้าว หมดเวลารักษาแล้ว ก็เลยตามมาหาเธอก่อน คนเป็นพี่เขยตอบออกมาอย่างหน้าตาเฉย ภาพของหมอเลที่อยู่ในห้องเก็บของสกปรกมันลอยเข้ามาในหัวของฉันทันที เพียงแค่คิดชีพจรมันก็ลงขา ฉันวิ่งมาหาหมอเลที่ห้องเก็บของด้วยความเร็วแสง ทำไมพี่เขยถึงได้ใจร้ายกับหมอแบบนี้ หลอกเขาไปรอในห้องเก็บของเนี่ยนะ โทษโทษโทษ แล้วหมอก็เชื่อเขาได้เนอะ ไม่รู้หรือไงว่าพี่เขยของฉันน่ะร้ายกาจแค่ไหน เฮ้ย ฉันเปิดประตูเข้าไปในห้องเก็บของ ก็เจอหมอเลหันมามองฉันด้วยความตกใจ ผิดคาดแฮะ ห้องเก็บของที่นี่สะอาดกว่าห้องนอนฉันอีก แถมยังกว้าง ไม่เหมือนห้องเก็บของ เก็บอะไร ทำไมมีแอร์ด้วย ห้องเก็บของจะติดแอร์เพื่ออะไร โดนหลอกสินะ เฮ้ย เปลี่ยนใจไม่รักษาพี่เขยคุณแล้วดีไหม เพียงแค่เห็นหน้าฉัน หมอเลก็พูดออกมาอย่างเจ็บใจ ออกไปกันเถอะค่ะหมอ ฉันชวนคนที่ถูกหลอกออกมาจากห้อง แต่พอจะก้าวออกมาพ้นห้อง กลับมีคนตัวสูงกับแววตาที่แสนจะเหมือนปีศาจยืนอยู่หน้าประตู ฉันอยู่ข้างเธอ ร่างของฉันถูกผลักอย่างแรง จนไปกระแทกกับอกของคนที่เดินตามมา จนล้มจ้ำเบ้ากันไปทั้งคู่ ประตูที่เคยเปิด ตอนนี้ค่อยๆปิดลง มีเพียงรอยยิ้มจากคนเป็นพี่เขยเท่านั้น แม้ฉันจะยื่นมือออกไปคว้าประตูยังไง มันก็ไม่ทัน อยู่ข้างในกันไปนั่นแหละ แอร์ก็เปิดให้แล้ว ฉันทนจับขยะมา2 ชั่วโมง หมอก็อยู่ในนั้นไป2 ชั่วโมงก็แล้วกัน เสียงของคนที่อยู่ด้านนอกทำให้คนด้านในอย่างเราหันมองหน้ากัน เฮ้อ เดาได้เลย เฮ้ย พี่เขยคุณเนี่ยไม่เคยมีเพื่อนแน่ นิสัยไม่ดีเอาซะเลย แต่คุณเนี่ยตัวเบาจังเลย คนที่พูดมองฉันที่ยังทับอยู่บนตัก อ๋อ ฉันขอโทษค่ะ ฉันจะโทรเรียกให้เจหลินมาเปิดให้ คนแก่เขาเล่นอะไรกันแบบนี้ ใช้ได้เหรอ พาคนอื่นมาเดือดร้อนแบบนี้ได้ยังไง หมอเล็กเขาอาจจะมีธุระต่อ หรือไม่ก็ไม่ได้ต้องการแบบนี้ แบบนี้มันพยายามจับคู่ให้ฉันชัดๆ ฉันดันตัวเองให้ลุกขึ้นจากตัวหมอ แต่พอจะลุกมันกลับเสียหลักจนลงไปทับตัวเขาอีกครั้ง มือที่ไร้ที่ยึดกอดเขาเอาไว้แน่น ลุกแรงจังเลยนะ ขอโทษค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันจะรีบโทรให้คนมาช่วยเราออกไป หมออยู่กับฉันแบบนี้ หมอเสียหายหมด ฉันพยายามจะดันตัวเองออก แต่หมอกลับลูบเอวเล็กๆของฉันเอาไว้ หมอเสียหายตั้งแต่เธอจูบหมอแล้ว เสียหายอีกนิดคงไม่เป็นไร ขอโทษค่ะ ตอนนั้นจู่ๆหมอทำตัวห่างเหิน ฉันแค่คิดว่าถ้าหมอจะไป โดยไม่ทำอะไรเลย ฉันคงจะเสียใจที่ไม่พยายาม เลยทำอะไรไปแบบไม่คิด ดูแรดมากเลยใช่ไหมคะ ฉันมองคนตรงหน้าที่ตอนนี้ตัวฉันเองอยู่ในอ้อมกอดเขา ตอนนั้นหมออาจจะนอยเอง เลยพาน คุณไปชิงเหอเขามาขอให้หมอรักษาคนเป็นลูกชาย แทบจะทำทุกอย่างให้หมอตกลง หมอก็มนุษย์ธรรมดา ย่อมมีวาดฝัน คาดหวังฝันเอาไว้สวยงาม มันย่อมผิดหวังเป็นธรรมดา คิดว่าหมอที่ทำงานในโรงพยาบาล จะมีเวลามีแฟนหรือไง ตั้งแต่เช้าเย็นๆ เจอแต่คนไข้ เลยคิดว่าจะมีแฟนเด็ก <laughs> มันก็คงไม่มีเวลา ถ้าไม่มีเวลาก็อย่ามีเลยดีกว่า หมอเล่แพนสายตาไปทางอื่น นั่นสินะคะ หมอคงจะงานเยอะ จนไม่ได้คิดเรื่องมีแฟน แต่ฉันดันซื่อบื้อ ไม่คิดเรื่องนี้ ใช่ แถมยังพยายามจนอาจจะทำให้เขาลำบากใจ ซื่อบื้อ ใช่ค่ะ ฉันรู้ตัว แต่หมอไม่ต้องใส่ใจฉันหรอกนะคะ ฉันแค่คิดว่าแค่อยากจะให้หมอได้ทำสำเร็จตามที่หวัง ได้มีคลินิกอย่างที่หมอตั้งใจ ไม่ได้คิดอย่างอื่นเลย สัญญาไปแล้วว่าจะทำตามที่หมอสั่งทุกอย่าง อะไรที่หมออยากจะใช้งาน สั่งได้เลยค่ะ หลับตาลง เอ๊ะ ฉันหลับตาลงตามที่หมอสั่ง ให้หลับตาทำไม ไม่ทันที่ฉันจะได้สงสัยนาน ริมฝีปากของฉันก็ถูกทาบด้วยอะไรอุ่นๆ จนฉันต้องลืมตามอง ใบหน้าของหมอที่ชิดอยู่ที่ริมฝีปากชน มันดันทำให้ฉันลืมหายใจ บอกอยู่ว่าให้หลับตาไง หายใจไม่ออก เพราะหัวใจเต้นเร็วเกินไป จูบหรือเปล่า ปากชนกันก็ต้องใช่สินะ ฉันมองหมอเลตาไม่กระพริบ ไม่ใช่เพราะอยากจะมอง หรือเพราะแค่ตอนนี้ร่างกายขยับไม่ได้ ตอนนั้นอาการของหมอก็แบบเนี้ย แค่อยากให้เธอรู้ไว้ เวลาถูกขโมยจูบมันรู้สึกยังไง อะขอโทษค่ะ แม้จะตอบขอโทษ แต่ตัวยังแข็งอยู่เลย ทำไมรู้สึกดีพี่ลึก ตอนนั้นไม่เห็นรู้สึกดีแบบนี้ รู้สึกดีจนเหมือนวิญญาณจะลอยออกจากร่างเลย เป็นการเอาคืนที่สาสมจนหัวใจเต้นไม่หยุด หัวใจของฉันมันเหมือนกับจะออกมาเต้นระบำ เฮ้ย ฉันรีบสะบัดหน้าเรียกสติ แล้วพยายามดันตัวเองออกจากหมออีกครั้ง ฉันต้องพาหมอออกจากที่นี่สิ ไม่ใช่มาสติหลุด เพราะการเอาคืนของหมอ แม้จะอยากโดนเขาเอาคืนอีกก็ตาม รอก่อนนะคะ ฉันจะพยายามพาหมอออกไปเดี๋ยวนี้ ฉันพยายามจะลุกขึ้น แล้วกดโทรศัพท์ ทั้งทุบประตูทำทุกอย่างเพื่อจะพาหมอออกไป เพราะฉันเป็นคนขอให้เขามารักษาพี่เขย เขาเลยต้องมาเจออะไรแบบนี้ ฉันตะโกนเรียกคนข้างนอกให้มาเปิด แต่กลับไม่มีใครจากข้างนอกตอบรับเลย เขาก็บอกอยู่ว่า2 ชั่วโมงจะมาเปิดให้ มานี่หน่อย ขอหมอตรวจดูอาการหน่อย หมอเล่ที่นั่งพิงกับโต๊ะในห้องเก็บของ กวักมือเรียกฉันให้เข้าไปหา จนฉันต้องยอมเดินเข้าไปหาเขา ขอโทษที่พาหมอมาเจออะไรแบบนี้ ฉันก้มหน้าลงไม่ต่างจากเด็กที่กำลังรู้สึกผิด แม้ฉันจะช้อนตามองหมอเลเป็นระยะ แต่ก็ไม่เข้าใจสายตาของหมอเลย ว่าเขาโกรธหรือเปล่า บางทีหมอเองก็เริ่มรู้สึกอยากเป็นคนร้ายกาจแบบคุณชิงหลงบ้างแล้วสิ <laughs> เพราะเวลาคุณดุกดิกมันน่าหมั่นเขี้ยว ร่างของฉันถูกกระชากจนเซไปชนกับเขาเลย หมอแบบนี้มันอันตรายนะคะ ให้หน่อยเถอะ ความสุขของคนแก่ แกล้งคุณแล้วหมอสนุกจริงๆนะ แต่ฉันไม่สนุกด้วยหรอกนะ หัวใจจะวาย แอร์มันหนาวมากเลย ขอกอดหน่อย กว่าจะ2 ชั่วโมง หมอป่วยพอดี ร่างกายมนุษย์เรามีความอุ่น ถ้ากอดเธอไว้ หมอจะได้ไม่ป่วย โปรดติดตามตอนต่อไป จริงๆ แล้วหมอเลอาจจะขี้อ่อยจริงๆ ก็ได้นะคะ แอดรู้สึกแบบนั้น อ่อยมาก อ่อยทุกสถานการณ์ หมอทำแบบนี้ แปลว่าหมอจะบุกแล้วใช่ไหมคะ โอ้ หมอนี่จริงๆ แล้วก็ไม่ธรรมดาเลย คุณผู้ฟังคิดว่ายังไงบ้างคะ เม้นบอกแอดหน่อยนะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ